หลังจากไทยแลนด์ไฟว์มามีคน add เฟซมาเยอะเยอะไหมฮะ
ก็เยอะครับ
ประมาณกี่คน
ก็มาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆตอนนี้เฟซบุ๊กเต็มยัง
เต็มแล้วครับจะเต็มแล้วครับ
เฟซบุ๊กจะเต็มแล้ว
ครับ
เรื่องข้อความเขาส่งให้กำลังใจอะไรเยอะไหม
ก็มีมาเรื่อยๆครับ
ส่งกำลังใจประมาณไหนบ้าง
ก็แบบว่าสู้ๆนะอะไรพี่เป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ส่วนน้องๆก็แบบว่ามากำลังใจกันเยอะเหมือนกันครับ
เหมือนเหมือนดังข้ามคืนไหมชีวิตเราไทยแลนด์ไฟว์
ครับก็ตื่นมามาเจอก็เจอ <laughs> เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะครับ
ขอบขอบคุณนะครับว่า
ก็ขอบคุณที่แบบว่าตามเชียร์และให้กำลังใจกันตลอดครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของ กำลังใจที่ดีเลยครับ
ฟุตซอลโลกเรา วางเป้ายังไง
ก็ ตอนนี้ก็ขอให้ติดก่อนครับ
เรื่องสาวๆมีมีทักไหมสาว
<laughs> ไม่ค่อยมีอะครับ
ๆแล้ว เรื่องทางบ้านเขาให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจกันตลอดครับ พวกพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนให้กำลังใจตลอด
ครับ
โอเค
ด้วย